นี่เธอมาฟังเรื่องนี้กัน เรื่องของสาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อลาร่า เธอใช้ชีวิตตัวคนเดียวแบบเหงาๆอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอต้องการมันง่ายมากเลยนะ แค่ใครสักคนให้กอด แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ แทนที่จะหาหนุ่มฝรั่งเศสมากอด เธอกลับเก็บกระเป๋า แล้วบินลัดฟ้ามาเมืองไทยซะเลย ภาพแรกที่เราเห็นคือเธอเดินยิ้มบางๆ ข้ามสะพานที่บรรยากาศสวยงาม เหมือนเป็นการบอกว่าการเดินทางครั้งใหม่ที่แสนวิเศษได้เริ่มขึ้นแล้ว แล้วการมาเที่ยวคนเดียวของเธอนี่แหละ ที่ทำเอาหนุ่มไทยคนหนึ่งต้องปั่นป่วนหัวใจ ก็แหม สาวสวยผมน้ำตาลมาเดินเที่ยวคนเดียว แถมยังบอกว่าอยากได้คนกอดอีก งานนี้หนุ่มไทยเลยเจอโจทย์ยากเข้าให้เลยค่ะ แต่สุดท้ายนะ เธอก็ได้ค้นพบความสุขที่ตามหาจริง ๆ ภาพที่เธอเดินยิ้มกว้างแบบสุดๆ อยู่บนสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำแควที่กาญจนบุรีน่ะ มันบอกทุกอย่างเลย รอยยิ้มของเธอที่สดใสซะยิ่งกว่าแดดเมืองไทย มันคือคำตอบว่าการตัดสินใจครั้งนี้ มันใช่เลย บางทีการกอดที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่มาจากคน แต่อาจจะเป็นการโอบกอดจากประสบการณ์ใหม่ๆ และความรู้สึกดีๆ ในประเทศที่อบอุ่นอย่างประเทศไทยก็ได้นะคะ มาเลยค่ะ มาฟังไดอารี่สุดสัปดาห์ของลาร่าสาวฝรั่งเศสคนเก่งของเรากันต่อ บอกเลยว่าทริปนี้ที่กาญจนบุรีของเธอนั้นไม่ธรรมดา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเหมือนกับเธอได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งความฝันเลยค่ะ ลาร่าของเรากางร่มสีขาว เดินยิ้มหวานๆอยู่ท่ามกลางสวนสวยที่เขียวชอุ่มไปหมด แค่เห็นก็รู้สึกสดชื่นแล้วใช่ไหมล่ะคะ เหมือนกับธรรมชาติกำลังต้อนรับเธออย่างอบอุ่นเลย จากนั้นเธอก็ได้ออกผจญภัยไปในที่ต่างๆ ที่เต็มไปด้วยสีสัน ลองนึกภาพตามนะคะ ทางเดินที่ประดับด้วยโคมไฟสวยๆ กับตุงแบบล้านนาปลิวไสว มันน่ารักมากเลยอ่ะ บรรยากาศดูอบอุ่นเป็นกันเองสุดๆ ทำให้การเดินเที่ยวคนเดียวของเธอไม่เหงาเลยสักนิด เดินเที่ยวมาเหนื่อยๆ เธอก็แวะพักที่คาเฟ่สุดชิค จิบเครื่องดื่มเย็นๆ ให้ชื่นใจ และยังได้สัมผัสกับบรรยากาศสบายๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีน้องไก่เดินเล่นอย่างอิสระ ตัดกับวิวทุ่งหญ้าและภูเขาที่อยู่ไกลออกไป เป็นภาพที่สงบและดีต่อใจมากๆ และที่พลาดไม่ได้เลย คือได้ลิ้มลองของหวานแบบไทยๆ อย่างบัวลอยเผือกที่เสิร์ฟมาในถ้วยไม้สุดน่ารัก แค่เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยแค่ไหน ทริปนี้ไม่ได้มีแต่ความสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังเต็มไปด้วยความอร่อยอีกด้วย ความพิเศษของกาญจนบุรียังไม่หมดแค่นั้น เธอยังได้ไปเจอบรรยากาศเหมือนหลุดไปอยู่ญี่ปุ่น ที่มีโคมไฟกระดาษสีขาวห้อยประดับอยู่บนต้นไม้ และเธอยังได้ตื่นตาตื่นใจไปกับสวนกระบองเพชรขนาดใหญ่ ที่มีน้องหนามหลายสายพันธุ์รูปทรงแปลกตาเต็มไปหมดเลย ช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากที่สุด ก็คือตอนที่เธอกลับมาอยู่บนสะพานอีกครั้ง แต่คราวนี้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอสดใสกว่าเดิมมากๆ มันคือเสียงหัวเราะที่บ่งบอกถึงความสุขอย่างแท้จริงเลยค่ะ แล้วก็มีภาพรถไฟสีเหลืองเคลื่อนตัวข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งเป็นภาพจำของที่นี่เลย และแล้ววันอันแสนวิเศษก็ค่อยๆผ่านไป พร้อมกับภาพพระอาทิตย์ตกดินริมแม่น้ำ แสงสีทองส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ เป็นการปิดท้ายวันที่งดงามและน่าจดจำที่สุด ก่อนที่เรื่องราวจะจบลงด้วยภาพของน้องแมวสีอ้อม ที่นอนเล่นอย่างสบายใจ เป็นการบอกว่าค่ำคืนนี้มีแต่ความสงบสุขจริงๆ ค่ะ ทริปนี้ของลาร่าทำให้เรารู้เลยว่า ความสุขที่แท้จริงหาได้ไม่ยากเลยจริง ๆ นะคะ มาเลยค่ะ มาติดตามเรื่องราวของลาร่า สาวฝรั่งเศสสุดสตรองของเรากันต่อ บอกเลยว่าตอนนี้เธอค้นพบสัจธรรมบางอย่างที่น่าตื่นเต้นสุดๆ เรื่องมันเริ่มจากความคิดที่ว่า บางครั้งในชีวิต มันก็ไม่มีใครว่างไปกับเราจริง ๆ นั่นแหละค่ะ แต่แทนที่จะนั่งเหงาอยู่บ้าน ลาร่าของเรากลับลุกขึ้นแต่งตัวเตรียมออกไปข้างนอก แล้วภาพต่อมาก็ทำเอาเราทึ่งไปเลย เธอนั่งอยู่หน้าเตาจิ้มจุ่มร้อนๆคนเดียว ใช่แล้วค่ะ อ่านไม่ผิดหรอกค่ะ เธอลุยเดี่ยวไปกินจิ้มจุ่มคนเดียวเลย เป็นการเริ่มต้นการผจญภัยครั้งไหนที่เท่สุดๆไปเลย ถึงแม้จะไม่มีใครอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วยังไงล่ะ ลาร่าพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า การเดินเล่นคนเดียวตอนกลางคืน ก็มีความสุขได้ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของเธอมันสว่างกว่าแสงไฟนีออนซะอีก และผลลัพธ์ของการกล้าที่จะออกไปคนเดียวมันก็คือ การได้พบกับความสวยงามที่คาดไม่ถึง ลองนึกภาพเธอกำลังเดินอย่างมีความสุข บนสะพานไม้ที่ทอดยาวผ่านป่าชายเลนสีเขียวสด โดยมีภูเขาสูงใหญ่เป็นเพื่อน มันเป็นภาพที่งดงามและให้อิสระกับหัวใจมากๆ การเดินทางคนเดียวของเธอยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เธอยังได้ไปนั่งชิลๆใต้ต้นมะพร้าวริมทะเล ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง แล้วก็ไปยืนรับความสดชื่นจากละอองน้ำกลางป่าเขาอีกด้วย ทั้งหมดนี้เหมือนเป็นรางวัลที่เธอมอบให้ตัวเอง และมันคือเครื่องยืนยันว่า การไม่มีใครไปด้วย ไม่ใช่ข้ออ้างที่เราจะพลาดประสบการณ์ดีๆ ในชีวิตไปเลย แล้วเธอก็ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองครั้งใหญ่ เดินเข้าร้านเสริมสวย ให้ช่างช่วยกันเป่าผม เนรมิตลุคใหม่ที่ใช้ไหลกว่าเดิม เพราะถึงคนอื่นจะไม่อยากเห็น แต่ตัวเราอยากเห็นนี่นา และคืนนั้น เธอก็ได้ไปยืนมองวิวเมืองที่สว่างไสวจากบนตึกสูง ท่ามกลางฟองสบู่ที่ลอยฟุ้งไปทั่ว มันเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ และเหมือนกับเสียงกระซิบที่บอกว่า เลิกรอได้แล้ว จากนั้นเธอก็ออกไปทำในสิ่งที่รักจริง ๆ ไปนั่งทำกิจกรรมศิลปะในร้านบรรยากาศดีๆ รอยยิ้มที่เธอมอบให้กล้องมันบอกทุกอย่างเลยว่า เธอมีความสุขแค่ไหน เพราะคำตอบมันง่ายนิดเดียว ถ้าอยากไปก็แค่ต้องไป ด้วยตัวเอง และสุดท้าย ลาร่าก็ได้กลายเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ดูสิคะ เธอโพสท่าถ่ายรูปอย่างสง่างามบนทางเท้ากลางเมืองใหญ่ในยามค่ำคืน และยังไปหมุนตัวเต้นรำอย่างร่าเริงอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้สีเหลืองอร่าม เรื่องราวทั้งหมดของเธอสรุปได้คำเดียวเลยค่ะว่า ชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับการรอคอย ลุกขึ้นไปสร้างความสุขด้วยตัวเองกันเถอะ มาฟังเรื่องราวสุดประทับใจครั้งใหม่ของลาร่าในเมืองไทยกันค่ะ บอกเลยว่าคราวนี้ เธอได้เจอเรื่องระทึกปนน่ารักบนท้องถนนกรุงเทพนี่แหละค่ะ เรื่องมันเปิดมาแบบให้เราสงสัยเล่นๆค่ะ ลาร่ากำลังเดินสวยอยู่ริมถนนพร้อมเครื่องดื่มในมือ แล้วเธอก็บอกกับกล้องว่า คนขับแท็กซี่ของฉันกำลังเจอปัญหา เอ๊ะ แท็กซี่คันไหน แล้วเจอปัญหาอะไรกันนะ แต่แล้วทุกอย่างก็กระจ่างค่ะ เมื่อมุมมองเปลี่ยนไปเป็นตัวเธอที่กำลังซ้อนท้ายพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ อ๋อ แท็กซี่ในความหมายของเธอก็คือพี่วินสุดเท่ของเรานี่เอง เธอกำลังนั่งรับลมอยู่บนเบาะหลังท่ามกลางรถราบนท้องถนนเลย แล้วปัญหามันคืออะไรกันล่ะ ทันใดนั้นเองก็มีพี่วินคนที่สองขี่มอเตอร์ไซค์มาเทียบข้างอย่างในหนังเลยค่ะ พร้อมกับคำเฉลยว่า พี่วินของเธอต้องการความช่วยเหลือด่วน เลยต้องเรียกเพื่อนร่วมทีมมาช่วยในภารกิจครั้งนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้มันน่ารักมาก พี่วินคนที่สองไม่ได้มาเพื่อรับเธอไปต่อนะคะ แต่เขามาเป็นบอดี้การ์ดกิตติมศักดิ์ขี่นำทางอยู่ด้านหน้า ลองนึกภาพตามนะคะ พี่วินคันนำคอยโบกมือให้สัญญาณเคลียร์เส้นทางให้เป็นระยะ ส่วนลาร่าก็นั่งซ้อนท้ายพี่วินคันเดิมตามไปข้างหลังอย่างปลอดภัยหายห่วง เหมือนเป็นผู้โดยสารระดับ VIP เลย วินาทีนี้ล่ะค่ะ ที่ทำเอาหัวใจของลาร่าพองโต เธอประทับใจในความมีน้ำใจและความเป็นทีมเวิร์คของพี่วินทั้งสองคนมากๆ จนต้องบอกออกมาเลยว่า เธอตกหลุมรักประเทศไทยมากขึ้นทุกวันอีกนิดแล้วนะ เห็นไหมล่ะคะว่า เรื่องราวเล็กๆ บนท้องถนน ก็สามารถสร้างความทรงจำที่แสนอบอุ่น และทำให้ใครบางคนรักเมืองไทยมากขึ้นได้จริง ๆ นะคะ
และแน่นอนค่ะ มาติดตามชีวิตดีๆ ของลาร่า สาวฝรั่งเศสของเรากันต่อเลย คราวนี้เพอจะพาเราไปสัมผัสบรรยากาศสุดชิลที่คาเฟ่ริมทะเลภูเก็ตกันค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเหมือนกับเรากำลังแอบมองผ่านม่านใบไม้เข้าไปเลยค่ะ แล้วภาพตรงหน้าก็คือ ทะเลสีฟ้าครามสดใสสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศที่ร้านกาแฟริมหาดนี่มันดีต่อใจมากเลยนะคะ มีผู้คนนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแบบสบายสบาย แค่เห็นก็รู้สึกผ่อนคลายตามไปด้วยแล้ว แล้วภาพก็ค่อยๆ เผยให้เห็นเครื่องดื่มเย็นชื่นใจสองแก้ว ที่วางอยู่ในตะกร้าหวายสวยๆ บนโต๊ะไม้ ลองจินตนาการตามสิคะ เบื้องหน้าคือวิวทะเลกว้างใหญ่กับทิวมะพร้าวที่ไหวเอนตามลมเบาๆ โอ้ย เป็นใครก็อยากจะวาร์ปไปนั่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมล่ะคะ และแล้วนางเอกของเราก็ปรากฏตัว ลาร่าในชุดสีขาวสบายตา ยืนโพสท่าสวยๆ อย่างสง่างามอยู่บนโขดหินริมทะเล ลมทะเลพัดเส้นผมของเธอปลิวไสวเบาๆ ตัดกับเกลียวคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง มันเป็นภาพที่งดงามและเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ เหมือนกับเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่สวยงามแห่งนี้ไปแล้วค่ะ และเรื่องราวก็จบลงด้วยภาพที่ทำให้ใจสงบ ภาพของทะเลกว้างไกล ที่มองไปได้จนสุดขอบฟ้า มีโขดหินน้อยใหญ่และคลื่นที่ซัดสาดเป็นฟองขาวนุ่มนวล เป็นการปิดท้ายประสบการณ์การพักผ่อนที่แสนวิเศษของเธอ ที่ทำให้เรารู้เลยว่า บางทีการกอดที่ดีที่สุดก็คือการได้โอบกอดความสวยงามของธรรมชาตินี่เองค่ะ มาเลยค่ะ มาดูกันว่าค่ำคืนนี้ลาร่าสาวฝรั่งเศสคนเก่งของเราจะพาไปตะลุยที่ไหนกัน บอกเลยว่า เธอจะพาเราไปสัมผัสสีสันและชีวิตชีวาของกรุงเทพยามค่ำคืนที่ไม่มีวันหลับใหลเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อลาร่ายืนอยู่ท่ามกลางถนนที่สว่างไสวัย และเต็มไปด้วยผู้คน แสงไฟนีออนสาดส่องกระทบใบหน้าของเธอที่ดูตื่นตาตื่นใจสุดๆ เธอยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาพยายามจะเก็บภาพความสวยงามตรงหน้าให้ได้มากที่สุด ก็แหม ป้ายไฟระยิบระยับของถนนเยาวราชมันช่างน่าทึ่งจริงๆนี่คะ แล้วมุมมองก็เปลี่ยนไปให้เราได้เห็นในสิ่งที่เธอเห็น โอ้โห ถนนทั้งสาย สว่างว่าไปด้วยป้ายไฟหลากสีสัน ทั้งป้ายร้านฉอมั่นคง และป้ายร้านทองจินหัวเฮงที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงหน้า บรรยากาศมันคึกคักมากเลยค่ะ มีทั้งรถที่วิ่งไปมา ร้านอาหารริมทางที่ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลาย นี่แหละเสน่ห์ของไชน่าทาวน์กรุงเทพของจริง ระหว่างที่เรากำลังเพลินไปกับภาพตรงหน้า ก็มีเสียงผู้หญิงบรรยายเป็นภาษาอังกฤษดังขึ้นมาเบาๆ ต้อนรับเราเข้าสู่กรุงเทพ เมืองที่ประเพณีเก่าแก่ และความทันสมัยมาเจอกันได้อย่างลงตัวสุดๆ พร้อมกับเชิญชวนให้เราไปสำรวจวัดวาอารามที่สวยงาม และลิ้มลองอาหารอร่อยๆอีกด้วย มันยิ่งทำให้การผจญภัยในค่ำคืนนี้ของลาร่าน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกเป็นร้อยเท่าเลยล่ะค่ะ
มาฟังเรื่องราวบทใหม่ของลาร่ากันค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง มันอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวเอง เรื่องราวครั้งนี้มาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า จงใช้ชีวิตอยู่เพื่อช่วงเวลาเล็กๆ ค่ะ มันเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยภาพของลาร่าที่เพิ่งเจอฝนมาหมาดๆ แต่แทนที่จะหงุดหงิด เธอกลับยิ้มออกมาได้อย่างอบอุ่น และมีความสุขสุดๆ เหมือนสายฝนได้ชะล้างความเหงาออกไปจนหมดเลย จากนั้นเธอก็เริ่มออกเดินทางเพื่อเก็บสะสมความสุขเล็กๆ รอบตัว ลองนึกภาพตามนะคะ การได้เดินบนทางเท้าที่มีต้นปาล์มเรียงรายสวยงาม การได้เห็นน้องแมวขาวดำเดินผ่านประตูเหล็กยืดแบบชิลๆ หรือแม้แต่การได้หลบเข้าไปอยู่ในร้านหนังสือ ที่โอบล้อมไปด้วยเรื่องราวนับพัน ทั้งหมดนี้คือความสุขเรียบง่ายที่เธอได้ค้นพบ การเดินทางของเธอยังเต็มไปด้วยความน่ารักของสรรพสิ่งรอบตัวด้วย เธอไปเจอภาพของผู้คนกำลังโปรยอาหารให้ฝูงปลาในแม่น้ำ แล้วน้องปลาก็มารุมตอดกันอย่างมีความสุข เป็นภาพที่ดูแล้วอิ่มใจมากๆเลยค่ะ แล้วเธอก็ไปปั่นจักรยานผ่านเส้นทางสีเขียวที่สดชื่นสุดๆ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เธอได้สัมผัสกับจิตวิญญาณของความเป็นไทยอย่างแท้จริงเลยค่ะ ได้ไปนั่งฟังเสียงขิมเพราะๆ จากกลุ่มคุณปู่คุณย่าที่กำลังบรรเลงดนตรีกันอย่างเพลิดเพลินในศาลา ได้เห็นน้องแมวลายสลิดนั่งชมวิวอยู่บนระเบียงตึกสีชมพู พอตกกลางคืนก็ได้ฟังดนตรีสดๆ จากนักดนตรีเปิดหมวก แถมตอนเช้าก็ได้เห็นกลุ่มผู้สูงอายุมาออกกำลังกายกันอย่างแข็งขันในสวนสาธารณะด้วย และที่ทำเอาใจละลายไปเลยก็คือ การได้เจอกับน้องหมาตัวเล็กขนพุย ที่นั่งมองมาด้วยสายตาแป๋วแหวว น่ารักมาก สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็มาสรุปที่ภาพของลาร่าเองค่ะ เธอกำลังยิ้มอย่างร่าเริงและมีความสุขที่สุด พร้อมกับทำเรื่องแสนซน เอากล้วยแขกมาทำเป็นแว่นตา แล้วหยอกล้อกับกล้องอย่างน่ารัก มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะว่า เมื่อเราเริ่มมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว นั่นแหละค่ะ คือตอนที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง